หาหนึ่ง
ครับ
นี่มันดีคือคันมาเราคือออกกลับ นี่ หาหนึ่งมีเด้
ครับ
หาหนึ่งมี นี่แต่วันวันวันอังคารมันออกนี่สามศูนย์ห้าออกตรงปีเลยถึงว่าปีนะ
โอ
ขีดไว้เห็นบ่เนี่ย
้ปีนั้นออกตัวนี้
เออเออเดี๋ยวนี้
ออกสามตัวเลยบ่ครับ
เออสามตัวเลยเห็นบ่เจ้าว่าบอกที่สามศูนย์ห้า นี่
อืม สามศูนย์ห้า
นี่วันมันจะออกวันอังคารแต่ว่ามันเป็นวันคู่มันมาออกวันอาทิตย์วันจันทร์พุธซื่อๆออกตามวันมันถือตรงเป๊ะเลย
ครับ ครับ
มันเงียบเลยนั่น เจ้าฟันเนี่ยบานมาเบิ่งตามตำรามันหล่นเหมือนรุ่นหนังสือทุกรุ่นเก่าบ่คือรุ่นใหม่เด้รุ่นใหม่เขาเฮ็ดบ่ถูกปานใด
ครับ
อันนี้หนังสือเก่าเด้อเก่าคือได้แต่พัดรุ่นนี้
อ๋ออัน คัน คันเป็นรุ่นเก่านี่สิสิสิเข้ากันนะครับเนาะ
เออเออนี่มัน เข้ากันไปเลยรุ่นเขาเฮ็ดมาคู่มื้อนี่บ่มี
ครับ
บ่ใกล้อันนี้เก่าคือเลยจนขาดจนมันมันแก้บวช
อืม หาหาซื้อบ่ได้แล้วครับรุ่นนี้
หาซื้อบ่ได้บ่มีหรอกรุ่นเก่า
ครับ
แต่ฝันเห็นพระเห็นหยังนี่มันสิมีบอกเบิดเลย นี่มันมันเขากุ้งมาให้มันก็มีหาหนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
กุ้งตายนี่วันนี้กุ้งกุ้งเห็นไหมนี่มันกุ้ง มันมีพร้อมเนื้อสัตว์ นี่เห็นไหมหาหนึ่งสี่หามาที่เขียนไว้
ครับ
นี่ตัวกันคือ